เผยอาชีพเก่าของเบลล่า ราณี ก่อนเป็นซุปตาร์เคยทำงานนี้มาก่อน เป็นนางเอกซุปตาร์ระดับแถวหน้าของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับเบลล่า ราณี แคมเปญ ซึ่งในตอนนี้เธอกำลังมีละครเรื่องให้รักพิพากษาประกบคู่กับพระเอกดาวรุ่งรุ่นน้องอย่างกองทัพพีค และละครเรื่องที่ผ่านมาของเบลล่านั้นก็สามารถเรียกเรตติ้งความสนุกได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะประกบคู่กับพระเอกคนไหนก็ปังสุดๆ และกว่าจะมาเป็นนางเอกซุปตาร์อย่างทุกวันนี้ชีวิตของเธอนั้นก็ไม่ได้ง่ายเลย ก่อนหน้านี้เธอนั้นเคยเล่าว่าครอบครัวต้องเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจไม่ดี เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต คุณพ่อทำธุรกิจโรงเรียนสอนภาษาก็ไม่ดี คุณแม่จากที่เป็นแม่บ้านก็ต้องออกมาทำงานนอกบ้าน ชีวิตก็เริ่มลำบาก เบลล่าจึงได้ไปทำงานพิเศษตั้งแต่เรียนม สี่ เคยทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟตามห้าง ยืนทั้งวัน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง รู้สึกนับถือมากคนที่ทำงานแบบนี้ ทำให้รู้เลยว่าเงินไม่ได้หามาง่ายๆ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ